สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับขาดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้แนวทางดับหลักร้อยนะครับแนวทางมีเข้าและมีหลุดมาดูในส่วนของสูตรนะครับใช้หลักร้อยนะครับสิบบนหน่วยบนหน่วยบน หลักร้อยสิบบนหน่วยบนหน่วยบนนะครับ นะครับสิบเจ็ดมกราคมหกเจ็ดเป็นสถิติตั้งต้นนะครับผม ห้าบวกสี่เป็นเก้านะครับ เก้าบวกสี่นะครับเป็นสิบสามเอาสามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดดับมาที่เก้า เจ็ดดับอยู่นะครับหนึ่งกุมภาสี่ดับมาที่ศูนย์ สี่ดับอยู่สิบหกกุมภาสองดับมาที่สาม สองดับอยู่หนึ่งมีนาสองดับมาที่หก สองดับอยู่สิบหกมีนาสองดับมาที่หก สองดับอยู่อ่าหนึ่งเมษายนนะครับศูนย์ดับมาที่สี่ ศูนย์ดับอยู่สิบหกเมษายนสี่ดับมาที่ห้า สี่ดับอยู่นะครับ สองพฤษภาศูนย์ดับมาที่หนึ่ง ศูนย์ดับอยู่สิบหกพฤษภาสี่ดับมาที่หก สี่ดับอยู่หนึ่งมิถุนาห้าหลุดนะครับสิบหกมิถุนาศูนย์ดับมาที่ห้า ศูนย์ดับอยู่หนึ่งกรกฎาคมสามดับมาที่ห้า สามดับอยู่อ่าสิบหกกรกฎาคมหนึ่งดับมาที่สาม หนึ่งดับอยู่หนึ่งสิงหาแปดดับมาที่ศูนย์ แปดดับอยู่และก็สิบหกสิงหาหกดับมาที่แปด หกดับอยู่นะครับ วันที่หนึ่งกันยาแปดดับมาที่หก แปดดับอยู่สิบหกกันยาแปดดับมาที่หก แปดดับอยู่แล้วก็หนึ่งตุลาตรงนี้หลุดสิบหกตุลาสองดับมาที่เก้า สองดับอยู่หนึ่งพฤศจิกาดับมาที่ศูนย์ เก้าดับอยู่สิบหกพฤศจิกตรงนี้สองหลุดนะครับหนึ่งธันวาหกดับมาที่อ่าสี่นะครับหกดับอยู่แล้วก็สิบหกธันวาตรงนี้แปดหลุดแล้วก็สองมกราคมหกแปด ศูนย์ดับนะครับ ศูนย์ดับมาที่สอง ศูนย์ดับอยู่แล้วก็สิบเจ็ดมกราคมหกแปด ศูนย์ดับหลักร้อยนะครับแนวทางมีเข้าและมีหลุดนะครับ ก็ลองพิจารณาตัวเลขดูสำหรับคลิปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ